สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ JEEPTECH แกะของลองเลยนะครับ วันนี้ตัวที่จะเอามารีวิวให้ดูกันก็คือเจ้าตัว Facecam Pro นะครับกับ Facecam ธรรมดาเนาะ ว่า 2 ตัวนี้มีความต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ในระดับราคาที่อยู่ที่ 5,000 กลางๆ แล้วก็ 12,000 บาทนะครับผมสำหรับ เว็บแคมนะครับผม เดี๋ยวจะมาพูดกันให้มันจบไปเลยนะครับว่าทำไมมันถึงต้องราคานี้นะครับ แล้วมันต่างจากแบรนด์อื่นๆยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรก็ <laughs> พูดต่อนี่แหละ นะครับผม ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงวันนี้ก็คือในส่วนของตัว Facecam Pro นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า FOV Field of View เนี่ยมันกว้างมากนะครับผม แล้วก็มีการจัด Auto Focus ตลอดเวลานะครับผม แล้วก็แสงสีอะไรพวกนี้มันก็จะดูแบบคมชัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของ ความละเอียดเนาะ 4K 60 นะครับ เป็นภาพความละเอียด 4K ที่แบบพอเป็น 60 ปุ๊บ ทุกคนจะสังเกตว่ามันค่อนข้างจะลื่นไหลมากเนี่ย จอห์นซีน่าก็มานะครับผม ก็สังเกตว่ามันลื่นไหลมากนะครับผม นี่เลยกล่องมันประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่กำลังหาอยู่ก็แบบนี้เลยนะครับ ไปจับจองไปหาซื้อกันได้เลย ตัวแทนจำหน่ายของ Elgato เนี่ยก็คือ e s s e n t นะครับ แล้วก็ ร้านดังๆทั่วไป Zoom Camera JB อะไรพวกนี้ครับ เขาจะมีกล้องตัวนี้ขายหมดนะครับผม ใครกำลังหาอยู่ไปจับไปจองกันได้เลย อันนี้คือความสามารถ พลังดิบนะ คุยเรื่องพลังดิบก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า ด้วยโปรแกรมนะครับ ด้วยซอฟต์แวร์แล้วเนี่ย มันอัปเกรดทำให้เหนือชั้นแล้วขาดจากแบรนด์อื่นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวต่อไปก่อนก็คือในส่วนของตัว Facecam นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับผม กับระดับราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับผม มา ปั้มเขาให้ อันนี้ก็คือภาพจาก Facecam ตัวแรกของแบรนด์นะครับ Elgato ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีตรงไหนบ้าง ก็คือเห็นภาพมันลื่นเหมือนเดิม ก็คือ 1080 นะครับ แล้วก็ 60 fps เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่สามารถจัดระยะการซูมอะไรได้เยอะแยะมากมายเท่าไหร่นะครับ มันเหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่ ต้องการที่แบบว่าแบบ แคชชวลมากขึ้น จะไม่ได้เอาไปทำรีวิวความละเอียดสูงอะไรมากมาย อ่ะ ผมให้ยกตัวอย่างเป็นแบบนี้แล้วกัน สมมติว่าผม จะรีวิวในส่วนของตัว 4K Pro ตัวนี้ใช่ไหมครับ ด้วยความที่ว่ามันไม่มี auto focus เนี่ย ระหว่างที่สมมติว่าเรารีวิวแบบเนี้ย หยิบหูจับใช้งานอะไรประมาณเนี้ย มันก็อาจจะพอคุย ธรรมดาได้นะครับ แต่เรื่องของความละเอียดเนี่ย เราจะบอกถึงเรื่องว่าเราจะ มาสอนบอร์ดกับใคร IC อะไรพวกเนี้ยครับ มันอาจจะไม่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบรายการพูด หรือว่าคุย หรือว่าเป็นพวกอะไรนะ Podcast อะไรเงี้ยมันก็อาจจะ รองรับตรงนี้อยู่นะครับผม หรือว่าคนที่จะ crop เอารูปภาพไปออกในช่อง live stream ไลฟ์สดของเรา หรือว่าเป็นพวก เกมเมอร์นะครับผมที่จะต้องใช้เว็บแคมตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับที่จะเอาหน้าเราขึ้นไป แล้วอยากได้ความละเอียดสูงๆ FPS 60 FPS ขึ้นไป แล้วก็ ไม่มีกระตุกเลยนะครับผม แล้วก็บอกว่าอันเนี้ยตัวมันเนี่ยก็คือ ออกแบบมาแบบ ที่รองรับการใช้งานแบบระยะยาวเลยครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่จริงจัง จริงจังและซีเรียสมากขึ้นนะครับ อยากจะต้องการทำรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยากจะให้มันแบบว่า สามารถลงรายละเอียด detail ได้นะครับ แล้วก็ อยากได้การ record ที่เป็นแบบ 4K แล้วจะเอาไปสอนหนังสือต่ออะไรเงี้ยครับ เห็นไหม มันเอาไปสอนเอาไปทำอะไรต่อได้เนาะ อะไรประมาณนี้นะครับผมจากอธิบาย ทำให้เห็นถึงความต่างของระดับราคานะครับสำหรับคนที่เลือก Facecam Pro นะครับ ก็คือคนที่ต้องการความสุด แล้วก็คุมงบประมาณได้ อย่างพอดีพอเพียง คุณได้ความเป็นมืออาชีพมากขึ้น คุณได้คุณภาพภาพที่เป็น 4K 60 ในราคาที่ยังอยู่ว่ารับได้นะครับ ในส่วนตลาดตอนนี้ถ้าคุณต้องการที่จะขึ้นไปนะครับ ในระหว่างเริ่มต้นนะครับ ก็แนะนำเป็นพวก Facecam Pro Facecam ธรรมดานะครับ ระดับกลางก็แนะนำเป็น Facecam Pro ส่วนระดับบนเนี่ย คนที่เป็นแบบ ทำเป็นระดับมืออาชีพจริงๆผมก็แนะนำให้คุณลงทุนแบบพวก กล้องโปรตัวสัก 2-3 หมื่น 40,000 เลนส์ 2-3 หมื่นนะครับ แล้วก็ Capture Card อีกตัวหนึ่งก็อีกประมาณหมื่น หมื่น 12,000อะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อเป็นครบเซต แล้วก็ record ภาพเอามาทำรีวิวอะไรพวกนี้ ถ้าคุณทำเป็นระดับอาชีพ อาจจะแนะนำแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณกำลังเริ่มต้นนะครับ หรือว่าคุณพอใจในคุณภาพภาพแบบนี้ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวจบของคุณได้เลย เพราะว่าเว็บแคมนะครับ มันส่งสัญญาณภาพไปที่คอมพิวเตอร์เลยนะครับ แล้วก็ record ได้เลย ไม่จำเป็นต้องผ่าน Capture Card เท่ากับว่าคุณอาจจะจ่ายตัวนี้ แค่ตัวเดียว แล้วก็จบเซตไลฟ์สดของคุณได้เลย โอเคครับ มาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง2ตัวนะครับ อันนี้จะยิ่งทำให้เราเห็นได้ชัดว่า อะไรคือสิ่งที่คุณจ่ายเพิ่มนะครับ ในภาษาปากีสเนี่ย เขาจะพูดกันว่า you got what you pay for นะครับผม คือคุณได้ในสิ่งที่คุณจ่ายนะครับ แต่ว่าในแบรนด์ Elgato เนี่ย เราพูดตรงๆนะครับ ไอตัว Facecam MK1 เนี่ย มันไม่ได้ไม่ดีนะ คุณจะเห็นว่า movement เนี่ยมัน 60 fps เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลื่น แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือเรื่องความละเอียดเนี่ย แต่สมมติว่าในส่วนของตัว 4K Pro เนี่ย คุณอาจจะเห็นเส้นผมอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว Facecam มันอาจจะไม่ได้แยกออกมาเป็นเส้นๆอะไรแบบนั้น นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับ หลังจากที่เราซื้อในส่วนของตัวเว็บแคมไปแล้ว Facecam ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ในส่วนของตัว Facecam Pro นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู ฟีเจอร์เบื้องต้นนะครับผม ฟีเจอร์เบื้องต้นก็คือฟีเจอร์การทำซูม FOV นะครับผม ยกตัวอย่างตอนนี้นะครับ ผมอยากจะ ให้คน ดูยี่ห้อของหูฟังของผม มันก็สามารถทำได้หรือว่าจะอยากจะ crop หน้าผมอยากจะอธิบายหรือคุยกันที่หน้าประมาณตรงนี้นะครับ เราไม่อยากจะให้คนเห็นห้องของเราเพราะห้องเราอาจจะ ไม่ได้ดูสะอาดไปซะหมดนะครับผม หรือว่าจะพาคนไปดูตรงในจุดที่อ่ะตัวนี้คุณเห็นอะไรไหมครับ เห็นโรออน เห็น ยาดมอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถ create ได้ หรือว่าจะตั้งเป็น preset ได้ว่า preset แรกก็คือภาพซูมระยะไกลนะครับ แล้วคุณถอยขึ้นไปที่กระดานแล้วอยากให้คนไปโฟกัสที่กระดาน แล้วคุณก็จะไปสอนหนังสือไปอะไรตรงเนี้ยสำหรับครูแบบอาจารย์อะเนาะ หรือว่าการจะทำรีวิวสินค้าใช่ไหมครับ แล้วคุณอยากจะให้เขาเนี่ย concentrate ในส่วนของตัว Product ของคุณ อยากจะให้เนี่ยตรงนี้นะซูมเข้ามาตรงนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ฟีเจอร์แรกผ่านไปนะครับผม ฟีเจอร์ถัดไปนะครับผมก็คือ การโฟกัสนะครับ การโฟกัสเนี่ยเราจะสามารถเอาปรับเป็น spot นะครับ มันก็จะ spot จุดเดียว พอมีอะไรมาเปลี่ยนไปปุ๊บ มันก็จะหลุดโฟกัส แต่ว่ามันจะคอย readjust ปรับโฟกัสให้เราตลอดนะครับผม ตัวต่อไปฟังก์ชันตัวต่อไปก็คือ centering นะครับผม มันก็คือ control ปรับระยะ เหมือน linear อะไรประมาณนั้น แล้วก็จัดโฟกัสเองนะครับ อันนี้ก็คือใกล้เลย โฟกัสระดับใกล้เลย นะครับ อันนี้อย่างที่บอกก็คือผมคิดว่าตัวกล้อง Facecam ผมเนี่ย มันสามารถที่จะ เอาไปทำรีวิวลายมือนะครับ แล้วก็แบบสอนหนังสือได้อะไรเงี้ยนึกภาพออกไหม ถ้าแบบว่าผมจะรีวิวในส่วนของตัว IC อะไรเงี้ยนะ แผง ขอโทษนะครับ หากล้องอยู่ แผงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ วงจรนี้มีหน้าที่ทำอะไรอะไรเงี้ย คุณลองนึกภาพถ้าคุณเป็นแบบว่ากลุ่มคนที่แบบเริ่มต้นเนาะ คุณอาจจะลงทุนในส่วนของตัวกล้องตัวละหลายหมื่นไม่ไหว หรือว่ายังไม่แน่ใจ หรือว่า พอใจที่ตรงนี้นะครับ Elgato Facecam Pro ราคาประมาณ10,000 บาทต้นๆ แล้วมันจบเนี่ย มันก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคุณได้เลยนะครับ ก็จัดโฟกัส นะครับ แบบระยะใกล้ไกล ปรับระยะการโฟกัสได้หรือปล่อย auto ก็ได้นะครับผม หรือว่าการจัด contrast ของภาพใหม่นะครับ อยากใช้ contrast ของเราเป็นเท่าไหร่ก็มาจัดเอานะครับ saturate นะครับ saturation นะครับ <laughs> อันนี้ยังไม่ตายนะครับ <laughs> นะครับก็อยู่ที่ว่าจะเอาสีสดขนาดไหนเนาะดูสีแดงที่หูผมนะฮะ สดไปเลยนะฮะแล้วก็แบบธรรมดาก็กลางพอเอาสีกลางๆนะ แล้วก็ในส่วนของตัว exposure นะครับผมเราจัด ISO อยากให้ห้องมันดูสว่างมากขึ้นนะครับผม เห็นไหมพอมันสว่างมากขึ้นมันก็จะ เหมือนเห็นเส้นผมผมมากขึ้นอะไรเงี้ย อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ว่าเราจัดนะครับ shutter speed นะฮะ อันนี้อยู่ที่ความพอใจ ถ้าเราสามารถถ้าคิดว่า คือมันเป็นกึ่งกลางระหว่างที่คนที่จริงจังกับกล้องเว็บแคมแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะขึ้นไประดับมืออาชีพเนี่ย ตรงนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถ จบงานของคุณได้หมดเลยในระดับต้นนะที่ยังไม่ require ที่แบบจะต้องใช้กล้องเลนส์ต้องกล้องโปรระดับ top อะไรประมาณนั้นนะครับผมว่า Facecam Pro ตัวนี้สามารถจบงานของคุณได้เลยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้ในการเซตในส่วนของสีแสงสีเสียงอะไร หรือถ้าไม่มีก็ปลด auto ไปธรรมดาธรรมดาปล่อยจบนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าไอ้ฟีเจอร์การ crop การทำแสงทำนู่นทำนี่ปรับ saturate อะไรเงี้ย ทำเองได้ไหมทำเองได้นะครับในเว็บแคมธรรมดาทั่วไป อาจจะต้องมีการใช้ ความพยายามมากขึ้นนะครับ แต่ว่าใน Elgato มันอยู่ในเพจเดียวนะครับ อยู่ตรงเพจซ้ายมือของผมเนี่ยเพจเดียวแล้วก็ปรับอะไรก็เสร็จไปหมดเลยนะครับ white balance สมมติว่าห้องของใครสักคนหนึ่งคุณก็ได้ผมก็ได้ สมมติว่าเราเป็นไฟเหลืองเนาะอาจจะเป็นบ้านเหลืองอยู่ แล้วอยากจะให้ชดเชยเป็นแสง สีฟ้ามากขึ้น เพื่อได้ทำให้ห้องมันดูปกติอะไรเงี้ย หรือว่าห้องมันเหลืองจัดหรือฟ้าจัดแล้วอยากจะให้มันเหลืองก็ มาเหลืองได้ คือสามารถจัดแจง อุปสรรคในการทำงานของคุณได้ตรงนี้เลย มันจบตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ มาส่วนของตัว Facecam Pro จบไปแล้วเนาะ มาดูในส่วนของตัว Facecam ตัวเริ่มต้นกันบ้างนะครับ ในส่วนของ Facecam ตัวเริ่มต้นนะครับ มันก็ยังสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าระหว่างการซูมของเราเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้คมชัดเหมือนกับตัว Facecam ตัวพี่มันหรือตัว Pro นะครับ Contrast อะไรปรับได้เหมือนกันนะครับ Saturate ปรับได้นะครับ Sharpness นะครับ ความคมชัดก็ปรับได้ก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับผม แล้วก็การชดเชยแสง บางคนอาจจะแสงมืดไปในแอปสามารถชดเชยให้ได้หรือเปล่าก็ชดเชยได้นะครับ มาปรับแบบ automatic นะครับ หรือว่าจะปรับเองอะไรเงี้ย ปรับ set white balance ได้นะครับผม ก็คือเพียงพอนะครับ แล้วก็มีการปรับ noise reduction นะครับ เห็นไหมที่หน้าผมนี่คือ จากเม็ดนี้เม็ดยิบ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  กด noise reduction เรียบร้อย นิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถปรับ anti flicker ได้ สมมติว่าห้องใครที่หลอดไฟมีเฮิร์ตที่มัน ไม่ตรงกับกล้องนะครับ ก็สามารถมาปรับเลือกได้นะครับผม ในส่วนของตัวพวก เอฟเฟกอะไรพวกนี้ในทางแอป Elgato ก็มีอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับสักครู่ โอเคครับ sorry ครับ หลังจากที่ทุกคนนะครับซื้อในส่วนของตัว Facecam ต่างๆของ Elgato ไปแล้วนะครับ จะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัว เอฟเฟกนะครับ จากในส่วนของตัว NVIDIA นะครับ จะ flip ภาพนะครับ flip แบบนี้ขึ้นบนลงล่างนะครับผม หรือว่าจะทำเป็นแบบเบลอนะครับ หน้าชัดหลังเบลอนะครับ ก็จะเหม็นแค่ผมอย่างเดียวเลย สวัสดีครับ จิ๊บมา JEEPTECH นะครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีส่วนของตัวโปรแกรม Face Tracking ด้วยนะครับ ที่เราสามารถแบบว่าพูดไปนะครับ อย่างนี้ปุ๊บ มันตามหน้าเราได้นะครับ แล้วก็มาดูกันว่าในส่วนของตัว ตัดเนี่ย เราต้องการ Green Screen อยู่ไหมนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เรานะครับ อันนี้มือผมนะครับ แบบนี้ นะ ฮะ เส้นผม ประมาณนี้นะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ที่ Elgato นะครับ co กับในทาง NVIDIA นะครับ ใช้พลังของการ์ดจอเราทำภาพตัดให้เราด้วย ยกตัวอย่างเช่น นี่ แบบนี้ <laughs> มันอาจจะต้องอยู่บนตัวเราเนาะ อาจจะพอไหวอยู่นะครับ แล้วก็ คิดคือ มีดีกว่าไม่มีนะครับ บางคนอาจจะตอนนี้อาจจะเวียนหัว ก็คือเปิดแอปพลิเคชันในส่วนของ Face Tracking นะครับผม นะ ถ้าสมมติว่าซูมหนักเลย แล้ว Face Tracking เอาดิ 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 โอเค เอาเรื่อง คือสนุกดีนะครับ เดี๋ยว พอก่อน นะ เอฟเฟกต์มีอะไรบ้าง ดำ อยู่ในห้องนะครับ อยู่ที่ทำงาน โอ้โห อะไรประมาณนี้ เป็นแบบวิดีโอเลย นะครับ ผมว่าเบลอน่าจะโอเคกับสีขาวนั่นแหละ น่าจะโอเค นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว eye contact ที่จะทำให้ตาเราแบบ เหมือนตาหลอก แล้วก็มองหน้าจอตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือในส่วนของ ความสามารถนะครับของตัวโปรแกรมนะครับ Camera Hub ของ Elgato นะครับ เกือบลืมนะครับผม ยังไงวันนี้นะครับ JEEPTECH ของน้องเลยก็เอาของเล่นมาลองให้ดูกันหลายตัวเลยนะครับ ก็คือทั้ง Facecam Pro แล้วก็ Facecam ธรรมดา ยังไงก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวฝากช่อง JEEPTECH แก่ของน้องเลยไว้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจ เอาสินค้าต่างๆของแบรนด์หลายๆแบรนด์เนี่ยเอามาทดลองเอามาเล่นให้ดูมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะครับ ผมก็ยังจริงใจแล้วก็พูดอย่างตรงไปตรงมาเสมอ สำหรับวันนี้JEEPTECH กับของเลยก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ฝาก Facecam Pro แล้วก็ Facecam ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเค Stop record.